สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตติดดิน in Germany นะคะ คลิปนี้ก็มาเอาใจคนชอบดอกไม้อีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้เราจะพามารู้จักกับดอกโบตั๋นนะคะเพื่อนๆ หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า peony ค่ะ ส่วนภาษาไทยนะคะมีชื่อที่เพราะพริ้งว่านางพญานิรมนค่ะ พืชสกุลโบตั๋นนั้นนะคะ ส่วนใหญ่เป็นไม้ล้มลุกหลายปีค่ะเพื่อนๆ ความสูงก็จะประมาณครึ่งเมตรถึงสามเมตรเลยทีเดียวนะคะ ลักษณะของใบนะคะเป็นใบประกอบค่ะ มีแฉกลึกนะคะ มีดอกใหญ่ค่ะ แล้วก็มักจะมีกลิ่นหอมนะคะ มีหลายสีค่ะ ตั้งแต่สีแดง สีบานเย็น สีเหลือง สีขาว แล้วก็สีชมพูนะคะ มักจะออกดอกในช่วงเดือนพฤษภาคมนี่แหละค่ะ หรือว่าต้นฤดูร้อนนั่นเองนะคะ ดอกโบตั๋นหรือดอกพีโอนี่นั้นนะคะ เป็นดอกไม้ที่มีความสำคัญของประเทศจีนค่ะ ดอกไม้นี้จะเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งร่ำรวย ความซื่อสัตย์ ความมีโชคลาภ ความมีเมตตา ความภาคภูมิใจในเกียรติยศนะคะ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของดอกไม้ประเทศจีนค่ะเพื่อนๆ นอกจากนี้ยังมีความหมายถึงความสวยของผู้หญิงด้วยค่ะ ส่วนความเชื่อด้านการเสริมดวงด้านความรักนะคะ การดึงดูดชายหรือหนุ่มสาวให้เข้ามาในชีวิตนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีการเอาดอกโบตั๋นนี่มาประดับบ้านนะคะ และก็ตั้งไว้ตามห้องต่างๆนะคะ ซึ่งเชื่อว่าจะมีโชคด้านความรักค่ะเพื่อนๆ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ในตำนานกรีกนั้นนะคะ ดอกพีโอนี่นี้นะคะ จะใช้กำบังร่างกายนะคะ เพราะว่าเทพเมื่อก่อนจะเปลือยกายใช่ไหมคะ ก็จะเอาดอกโบตั๋นนี้นะคะ มากำบังร่างกายค่ะ เพราะฉะนั้นชาวตะวันตกนะคะ ความหมายของดอกโบตั๋นก็คือความอับอายแล้วก็ความโชคร้ายค่ะ ส่วนในประเทศญี่ปุ่นนั้นนะคะ ดอกโบตั๋นก็มีความหมายในเชิงบวกเหมือนกันค่ะ ก็คือเป็นเจ้าแห่งบุปผานะคะ แล้วก็เป็นอัครเสนาบดีแห่งบุปผาค่ะ และในรัฐอินเดียนาของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ใช้ดอกโบตั๋นเป็นสัญลักษณ์ประจำรัฐค่ะ สรรพคุณทางยาของโบตั๋นก็มีนะคะเพื่อนๆ โดยแพทย์ชาวจีนนะคะ นำรากของดอกโบตั๋นนั้นนะคะ มาใช้ทำยารักษาโรคกระดูกค่ะ ในความผิดปกติด้านประจำเดือนของผู้หญิงนะคะ โรคหืด โรคชักนะคะ แล้วก็สารสกัดจากดอกไม้โบตั๋นนะคะ ยังมีสรรพคุณในการช่วยบำรุงดูแลให้ผิวพรรณชุ่มชื้นเปล่งปลั่ง และนำมาทำผลิตภัณฑ์ดูแลรอบดวงตานะคะ ทำให้รอบดวงตานั้นดูสดชื่นค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ชาวจีนถือว่าดอกโบตั๋นนั้นเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งร่ำรวย ความสุขและก็โชคลาภนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละสีนั้นมีความหมายว่าอย่างไรบ้างค่ะ ดอกโบตั๋นสีแดงนะคะ สื่อถึงความรัก ความมั่นคง และความโชคดีค่ะ ส่วนสีชมพูนั้นสื่อถึงความอ่อนน้อม อ่อนหวาน ความงาม และความรักค่ะ ส่วนสีขาวนั้นนะคะ ก็สื่อถึงความบริสุทธิ์ ความสง่างาม และความสุขค่ะ ดอกโบตั๋นสีเหลืองนะคะ สื่อถึงความสุข สดใส และก็โชคลาภนะคะ ดอกโบตั๋นสีส้มนั้นนะคะ สื่อถึงความรัก หลงใหล และก็ความสุขค่ะ ส่วนดอกโบตั๋นสีม่วงนั้นนะคะ สื่อถึงความลึกลับ ความโรแมนติก และก็ความรักค่ะ การขยายพันธุ์ของโบตั๋นนั้นนะคะ ก็ทำได้โดยการแบ่งกอค่ะ แล้วก็การตอนกิ่ง แล้วก็การเพาะเมล็ดนะคะ และนี่ก็คือเมล็ดของโบตั๋นนั่นเองนะคะ หลังจากที่ดอกเขาร่วงแล้วนะคะ ก็จะมีเมล็ดอยู่นะคะเพื่อนๆที่ดอกค่ะ นี่นะคะ ก็เอามาเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ได้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็พอเขาร่วงโรยนะคะ สักพักหนึ่งเราก็ตัดใบทิ้งนะคะเพื่อนๆ แล้วพอปีหน้าเขาก็จะเกิดขึ้นมาใหม่ค่ะ แล้วก็บานอยู่ในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้รู้จักกับดอกโบตั๋นกันมากขึ้นแล้วนะคะ ความสดชื่นสวยงามต่างๆเหล่านี้นะคะ พบเห็นได้ในช่องชีวิตติดดินในเยอรมนีนะคะ สำหรับคลิปหน้าเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ และพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ